สวัสดีนะครับ วันนี้ MPV ก็จะมาทดสอบรถบดนะครับ ขนาด 2.5 ตันนะครับ รุ่นนี้เป็นของ SAKAI นะครับ รุ่น TW250 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ ตัวนี้เป็น ล้อหน้าเหล็กหลังยาง4 เส้นนะครับ ดูกำลัง อันนี้เปิดระบบสั่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งระบบ ฉีดน้ำฉีดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุ 3 สูบนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อคุณจิรโรจน์นะครับ เบอร์โทร 081-830-2909 นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ